สวัสดีครับ พบกับการแข่งขันกีฬาบาสเกตบอล ซึ่งจัดขึ้นในซีเกมส์ 2023 ครั้งที่ 32 ที่ประเทศกัมพูชา มีประเทศเข้าร่วมการแข่งขันทั้งหมด 8 ประเทศ ส่วนจะมีประเทศไหนได้เหรียญรางวัลอะไรบ้าง มาติดตามกันครับ การแข่งขันกีฬาบาสเกตบอลในซีเกมส์ 2023 ครั้งที่ 32 ที่ประเทศกัมพูชา มีประเทศที่เข้าร่วมการแข่งขัน ได้รับเหรียญรางวัลดังต่อไปนี้ เริ่มจากเหรียญรางวัลบาสเกตบอล 3 คนชาย และบาสเกตบอลทีมชาย มี 3 ประเทศที่ได้รับเหรียญรางวัล คืออันดับที่ 1 ร่วมมี 2 ประเทศ ได้แก่ กัมพูชา 1 เหรียญทอง 1 เหรียญเงิน รวมเป็น 2 เหรียญ และฟิลิปปินส์ 1 เหรียญทอง 1 เหรียญเงิน รวมเป็น 2 เหรียญ อันดับที่ 3 ไทย 2 เหรียญทองแดง รวมเป็น 2 เหรียญ ต่อมาเป็นเหรียญรางวัลบาสเกตบอล 3 คนหญิง และบาสเกตบอลทีมหญิง มี 4 ประเทศที่ได้รับเหรียญรางวัล คืออันดับที่ 1 ประเทศอินโดนีเซีย 1 เหรียญทอง 1 เหรียญทองแดง รวมเป็น 2 เหรียญ อันดับที่ 2 เวียดนาม 1 เหรียญทอง รวมเป็น 1 เหรียญ อันดับที่ 3 ฟิลิปปินส์ 2 เหรียญเงิน รวมเป็น 2 เหรียญ อันดับที่ 4 มาเลเซีย 1 เหรียญทองแดง รวมเป็น 1 เหรียญ สรุปเหรียญรางวัลบาสเกตบอลทั้งหมด อันดับที่ 1 ประเทศฟิลิปปินส์ 1 เหรียญทอง 3 เหรียญเงิน รวมเป็น 4 เหรียญ อันดับที่ 2 กัมพูชา 1 เหรียญทอง 1 เหรียญเงิน รวมเป็น 2 เหรียญ อันดับที่ 3 อินโดนีเซีย 1 เหรียญทอง 1 เหรียญทองแดง รวมเป็น 2 เหรียญ อันดับที่ 4 เวียดนาม 1 เหรียญทอง รวมเป็น 1 เหรียญ อันดับที่ 5 ไทย 2 เหรียญทองแดง รวมเป็น 2 เหรียญ อันดับที่ 6 มาเลเซีย 1 เหรียญทองแดง รวมเป็น 1 เหรียญ ส่วนประเทศบรูไน ลาว เมียนมา สิงคโปร์ และติมอร์เลสเต้ ไม่ได้รับเหรียญรางวัลในการแข่งขันครั้งนี้ รวมเหรียญรางวัลการแข่งขันกีฬาบาสเกตบอลทั้งหมด 4 เหรียญทอง 4 เหรียญเงิน 4 เหรียญทองแดง รวมเป็นเหรียญทั้งหมด 12 เหรียญ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ